กลับไปยังนั่งประจำที่ของท่านนะครับแล้วเดี๋ยวประธานในพิธีจะเดินทางมาถึงจากวัดราชประดิษฐ์นะครับเพื่อมาสังสรรค์กับพวกท่านอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการยืนยันถึงเจตนารมณ์นะฮะว่าเราเนี่ยทำขึ้นเพื่อนะครับรักชาติรักศาสนารักพระมหากษัตริย์นะครับ
โทษนะคะ โทษอาที่เป็นพันธมิตรมาใหม่ โทษอาที่เป็นพันธมิตรก็มา อีพวกนั้น พวกสี แก๊งตีน้อยอ่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่อาจารย์มีความสุขที่สุดเคยทำพิธีมาหลาย
ศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ
เขาให้ทำอะไรให้เก็บเหรอ
วันนี้ก็ผมจะยินดีมากและผมก็ได้มีบุญวาสนาได้มาประกอบพิธี
ครับ
พระวิญญาณบารมีนะครับบวงสรวง
หลายครั้งมาแล้ว
นะครับ หลายครั้งมาแล้ว
และพุทธรูปองค์นี้นะที่ตั้งอยู่นะครับเป็นของจังหวัดภูเก็ตนะครับเดี๋ยวคุณธีรัตน์นะฮะจากจังหวัดภูเก็ตจะมารับไปประดิษฐานที่จังหวัดภูเก็ตเป็นจังหวัดแรกของประเทศไทยซึ่งความมุ่งมั่นของเราก็คือเราต้องการให้
ได้แล้วค่ะ
มีทั้งหมด77จังหวัดเลยนะครับก็คือที่กรุงเทพมหานครเป็นองค์ใหญ่สูง9เมตรอย่างที่เรียนให้ทราบแล้วและองค์จำลองที่สูง108เซนนะครับท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดไหนก็ตามนะครับติดต่อที่อาจารย์กรบวงสรวงได้เลยนะครับ
คนสวย นู่นอ่ะ
เพื่อที่เราจะทำพิธีเททอง
โหเจ๊ไปถ่ายวิดีโอไว้แล้วด้วย
และนำไปมอบให้จังหวัดต่างๆสำหรับองค์นี้คุณตีรัตน์นะครับโกยสมบูรณ์
สีแดง
เป็นเจ้าของจะมอบให้จังหวัดภูเก็ตครับ
ครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับจะมีพิธีรำถวายแด่องค์พระสยามเทวาธิราชพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระ
ทุกท่านครับ
โทษแอร์ที่เป็นพันธมิตร
เมืองนะครับ
ท่านมาเนี่ยเราดีใจมากแล้วเรามีความภูมิใจมากทั้งที่เรามีคนที่พยายามสกัดกั้นนะฮะแต่พวกเรามาได้นะครับเรามีความเข้มแข็งในจิตในใจก็ขอให้ท่านนั่งให้เรียบร้อยถ้ามีที่นั่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนักศิลป์จากกองการสังคีตกรมศิลปากรจะมารำถวายพระ
มาใหม่
เทพนะฮะที่เราอัญเชิญมานะครับขณะนี้ เครื่องเส้นบูชาเครื่องต่างๆนะครับก็ เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ถึงคราวนี้ก็คือการรำแล้วถ้าพร้อมนะครับขอกระจายที่นิดหนึ่งครับเพื่อจะให้พื้นที่ของนาฏศิลป์นะครับเชิญได้เลยครับเชิญได้เลยครับได้เวลาแล้วครับ
ครับลำดับนี้นะครับขอเรียนเชิญทุกท่านได้รับชมการรำบวงสรวงจาก กองการสังคีตกรมศิลปากรครับ
ขอพื้นที่ด้วยครับท่านที่นั่งอยู่ครับลุกขึ้นนะครับครับ เดี๋ยวไปหาเก้าอี้นั่งนะครับ